สวัสดีครับ ครับตอนนี้ก็ให้หัวอาหารกระต่ายนะครับผม เป็น หัวอาหารนมหมูนะครับ กินดีมากนะครับแต่ว่าอาจจะแพงนิดนึง จริงๆก็สลับนะครับมีหัวอาหารนมหมูบ้างมีหัวอาหารสำหรับแม่หมูบ้างนะครับ หรือไม่ก็แม่วัวนะครับ ถ้านมหมูกระสอบละ700กว่าบาท แต่ถ้าอาหารแม่วัวหรือว่าแม่หมูก็ประมาณกระสอบละ300กว่าบาท นะครับก็สลับให้เขากินเรื่อยๆแล้วแต่ทุนทรัพย์ของเจ้าของนะครับผม เขาก็กินทุกอย่างนะครับเขาไม่ได้เลือกกิน ก็ให้กินทั้งเช้าแล้วก็ให้กินทั้งตอนเย็นนะครับ เช้า1ถ้วยเย็น1ถ้วยนะครับ นี่ครับตอนนี้เขาก็กำลังออกมากินนะครับ เสร็จแล้วหลังจากกินหัวอาหารก็จะให้หญ้านะครับผมก่อนนอนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 17 นาฬิกานะครับตอนนี้กำลังจะหัวค่ำ ให้กินอาหารก่อนนะครับกินหัวอาหารก่อน แล้วก็ เปลี่ยนน้ำนะครับเปลี่ยนน้ำก็เปลี่ยนตอนเช้ารอบหนึ่งตอนเย็นรอบหนึ่งนะครับ ตอนเช้าก็ ให้หัวอาหารนะครับเปลี่ยนน้ำแล้วก็ให้หญ้า แล้วก็ตอนเย็นนะครับก็ให้หัวอาหาร ให้หญ้าแล้วก็เปลี่ยนน้ำนะครับก็เป็น2รอบนะครับวันหนึ่ง หรือถ้าหากว่าฝนตก ตอนเช้าก็อาจจะไม่ได้ให้นะครับให้กินฟางเพราะว่าหญ้าเปียกนะครับ หรือถ้ามีอย่างอื่นก็เป็นกระถินเป็นใบตองนะครับก็ ให้อาหารอย่างอื่นแทนนะครับ นี่ครับอย่างวันนี้ก็ให้กินหญ้าเมื่อเช้า กินหญ้ากิน ใบกระถินไปนะครับเมื่อเช้า ครับตอนนี้ก็ให้เขากินหัวอาหารก่อนสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะให้กินหญ้านะครับ แล้วก็กลางคืนเขาก็จะ มาเล็มฟางนะครับนี่ครับฟาง ครับ ก็ยังโชคดีนะครับที่ยังมีฟางอยู่นะครับ คือถ้าเวลาจำเป็นจริงๆก็ให้เขากินฟางนะครับ หรือว่า หญ้าที่เขากินไม่หมดเขาก็ยังกินอยู่นะครับ นี่ครับ หัวอาหารเขาจะกินกันลุมกินกันแป๊บเดียวนะครับจากนั้นก็จะ อิ่มก็จะหนีนะครับกินไม่ค่อยเยอะนะครับแล้วก็สลับกัน มากินทีละนิดทีละหน่อยนะครับไม่ได้กินแบบ จนหัวอาหารหมดนะครับ กินนิดกินหน่อยกินเล็กกินน้อยแล้วก็ หนีไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวอื่นเข้ามากิน นี่ครับแป๊บเดียวนะครับ ก็กระจายกันนะครับ ผมอย่างตัวนั้น ก็ไปนอนแล้วนะครับ มากินแค่นิดหน่อย ตอนเช้าตอนเย็นนะครับ ให้ เช้าถ้วยหนึ่งเย็นถ้วยหนึ่งนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนกันมากินนะครับผม ตัวที่กินไม่ทันตอนให้ครั้งแรกก็จะ ค่อยๆมากินใหม่เวลาที่ตัวอื่นอิ่มแล้วนะครับ ก็จะ เข้ามาเล็มกิน นี่ครับ เป็นหวัดด้วยนะครับ เพราะว่าอากาศชื้นนะครับ ฝนตกบ่อย ครับก็ ต้องหาสมุนไพรมาให้เขากินนะครับ กะเพราบ้าง โหระพาบ้าง นะครับฟ้าทะลายโจรบ้างนะครับนี่ครับก็อิ่มแล้วก็จะนอนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแม่เขาจะเอาน้ำมาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เอาหญ้ามาให้ ดูว่าเขาจะกินหญ้าต่อไหมนะครับ อันนี้ก็ พอให้หัวอาหารเสร็จแล้วก็ให้หญ้านะครับ นี่ มาแล้วนะครับผม อันนี้เป็น หญ้าเนเปียนะครับผมนี่ครับหญ้าเนเปีย นี่ครับ ให้แบบบุฟเฟ่นะครับ จริงๆหัวอาหารก็เขากินไม่ค่อยเยอะนะครับผม แต่ว่าก็ต้องให้เขาเสริมบ้างนะครับ นี่ครับตอนนี้กินหญ้าเนเปียกันใหญ่เลยนะครับตอนนี้หัวอาหารเหลืออยู่ตัวเดียวนะครับที่กินนะครับ ตัวอื่นมากินหญ้าเนเปียกันหมดนะครับ ทีนี้ก็กินทั้งคืนเลยนะครับ ก็จะให้แบบนี้ทั้งคืนพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่ นะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำให้เขานะครับ เพราะว่า เขาชอบ เอาเท้าข้างหน้าลุยน้ำนะครับ บางทีก็ฉี่กระจายนะครับ ฉี่เขาจะกระเด็นนะครับ กระเด็นแรงมาก นี่ครับ ก็จะเป็นวัฏจักรแบบนี้นะครับผมกินหัวอาหารกินหญ้ากินน้ำนะครับ ในแต่ละวัน บางทีถ้าเจ้าของมีธุระนะครับ ก็ เอามาให้เขากินตั้งแต่เที่ยงนะครับก็เอาหญ้ามาให้เยอะๆนะครับ ให้หญ้าเยอะให้หัวอาหารเยอะๆนะครับเขาก็กินไม่หมดก็ปล่อยแบบนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไร ตอนเช้าก็เอาหัวอาหารที่เหลือให้ไก่นะครับ ตกใจกันเองนะครับ มีคลอดลูกแล้วนะครับ ในล้อรถนะครับ ยังไม่ไปถ่ายทำ เดี๋ยววันหลังมีโอกาสผมเข้าไปข้างในคอกผมจะไปถ่ายดูลูกกระต่ายนะครับผม กัดขนแล้วก็คลอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ในล้อรถเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ชมวันหลังนะครับ จะเข้าไปถ่ายให้ชมกันนะครับ นี่ครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับพามาชมน้องกระต่ายกันเท่านี้นะครับ กินหัวอาหารตอนเย็นนะครับ กินหัวอาหาร กินหญ้ากินน้ำนะครับ ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ